เอ้ยฟูดฟีด ไปไหนบอกว่ามันมากัน10 คนวะเนี่ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเท่ากับพวกเราเลยหรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันมากันเยอะเหมือนกันนี่หว่าเอาไงดีวะเพื่อน
ลุยเลย
ลุยเลยวะ
ลุยเลย
เฮ้ยพวกมึงมากระทืบเด็กกูทำไมวะไอ้เวรเอ้ยมันต้องเจอกันหน่อยแล้วไหมแบบเนี้ย
มึงอยากได้แบบไหนกูจัดให้ได้หมด วันนี้กูพาเพื่อนกูกลับแต่ถ้าอยากต่ออีกสักรอบ ก็เข้ามาเลย
พูดงี้หมายความว่าไง
เฮ้ยอย่างนี้มันก็ต้องจัดแล้วดิวะเอาเลยเว้ยพวกเรา เตรียมลุย
เอาเลย